วันนี้ตำรวจที่อุดรธานีแถลงข่าวจับกุมผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะนางสาวอมรวทันติ อายุ 31 นะฮะคนนี้มีหมายจับของศาลจังหวัดอุดรด้วยนะฮะข้อหาลักทรัพย์ผู้อื่นโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด หรือการพาทรัพย์นั้นไปนะฮะ ก็ปรากฏว่าของกลางเนี่ยไม่น่าเชื่อเยอะมากนะฮะกระเป๋าสะพายแบบของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ100 กว่าใบ บัตร ATM บัตรประชาชนนี่เพียบเลยนะฮะและของกลางอีกอย่างหนึ่งก็คือรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน 24 กรกฎาคมปีที่แล้วนะครับ ร้านขายของชำแห่งหนึ่งนะฮะเจ้าของร้านก็คือคุณรัตดาภูพงษ์เนี่ยบอกว่ามีคนร้ายเป็นผู้หญิงรูปร่างผอมแก้มตอบผิวคล้ำสูงประมาณ160 เซนขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาทำทีเป็นจะซื้อของในร้านนะฮะ ระหว่างที่ตัวเองกำลังหาสินค้าให้ลูกค้าคนนี้อยู่นะฮะจะเอานู่นเอานี่ตัวเองก็เจ้าของร้านก็หาให้ ปรากฏว่าพอเจ้าของร้านเผลอหยิบกระเป๋าสะพายในลิ้นชักไป
ครับ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปตอนนั้นได้เงินไป 30,000 บาท แล้วก็ปรากฏว่าตำรวจสืบมานะฮะตลอดปี 2555 เนี่ยนะฮะมีผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำร้านเสริมสวยเนี่ยนะฮะแจ้งความเนี่ยแบบเดียวกันเป๊ะว่าถูกขโมยกระเป๋านะฮะ
อืม อืม
ลักษณะเป็นยังไงลักษณะผู้หญิงผอมๆผิวคล้ำๆหน่อยแล้วมันมาไงขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงมาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วมันทำยังไงต่อก็เข้ามาในร้านทำทีเป็นลูกค้านะฮะเป็นลูกค้าของร้านเสริมสวยบ้างเป็นลูกค้าของร้านขายของชำบ้างแบบนี้แบบเดียวหมดเลยนะฮะฉะนั้นตำรวจเชื่อว่าเป็นคนก่อเหตุคนเดียวกันแน่นะครับที่สุดแล้วเมื่อคืนวันที่ 16 มกราคมก็สืบทราบมาว่านางสาวอมรมักจะมามั่วสุมที่บ้านเช่าภายในหมู่บ้านสินชัยธานีเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะฮะก็เลยเอากำลังไปซุ่มอยู่ กำลังซุ่มอยู่ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มา Honda Wave สีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
อ่า
ไม่ซับซ้อนเลยนะฮะไม่เปลี่ยนรถไม่อะไรเลย
อ่า เออ
ก็เลยเข้าไปจับแล้วก็ไปค้นที่ห้องโอ้โหเพียบเลยนะฮะถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ ปรากฏว่ายอมรับว่าหลายปีก่อนก็เคยถูกตำรวจจับข้อหาลักทรัพย์
ครับ
ติดคุกอยู่หลายปีออกมาก็ทำอีกแล้วทำไมต้องทำเอาเงินไปเลี้ยงผัว
เฮ้ย
อ้าว
เลี้ยงผัว
หาเงินไปเลี้ยงผัวแล้วตัวเองก็ติดยาไอซ์ด้วยนะฮะ
อ๋อ
โอ้โห
ใช้วิธีการแบบเดิมๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านเสริมสวยร้านขายของชำร้านซักรีดทำทีเป็นลูกค้าของเขานะฮะทำจนในเขตเทศบาลนครอุดรธานีทำมาเยอะมากนะฮะแล้วก็รู้ว่าตำรวจไล่จับก็เลยไปทำรอบๆนอกบ้าง นี่
อ๋อ
เปลี่ยนจากในเมืองไปทำรอบๆนอกบ้าง
ครับ
คนนี้นะฮะนางสาวอมรเนี่ยถือว่าเป็น1ใน12ผู้ต้องหาที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดนะฮะ
อืม
มีการทำปฏิทินออกหมายจับออกมานะฮะปฏิทินหมายจับก็มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
โอ้โห
ครับ
แล้วตำรวจบอกว่าเป็นคนที่ตามจับตัวยากมาก
อืม
พอตำรวจเริ่มรู้จะตามไปจับตัวก็หนีไปอยู่ที่อื่นย้ายที่อยู่เรื่อยๆ
ครับ
นะฮะวันนี้แถลงข่าวปรากฏว่าผู้เสียหายมาเนี่ยเพียบเลยเยอะเลยเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพ หลายหลายร้านเลยนะฮะ
อืม
มารุมชี้ตัวบางคนทนไม่ไหวก็ ชี้หน้าด่าก็มี
อยากจะดูหน้าสามีจัง คือแล้วยังไงผัวไม่ได้ทำการทำงานอะไรเลยเหรอ ต้องหาเงินเลี้ยงผัวขนาดนี้เลยเหรอใช่หรือเปล่า โอ้โห
ก็คิดดูทำมาเป็นร้อยครั้ง
ก็แสดงว่ารักผัวจริงๆรักผัวมากผัวก็โชคดีมากได้เมียแบบนี้
รักผัวมาก
ก็ยอมหาเงินมาปลนเปลือเลี้ยงดูผัวทุกวิถีทางแม้ว่าจะเป็นลักษณะของมิจฉาชีพ ผัวรู้หรือเปล่าปัญหาคือผัวรู้หรือเปล่าใช่ไหมฮะ โอ้แปลกมากเลยให้การหน้าตาเฉยเลยเลี้ยงผัว
เลี้ยงผัว
ตายแล้ว
แล้วช่วงหลังเนี่ยคนร้ายที่ทำตัวเนียนๆเป็นลูกค้าเข้าไปฉกของในร้านเนี่ยมันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
โอ้โห
ค่อนข้างจะบ่อยนะช่วงหลังอะนะฮะ
ไม่แต่นี่เป็นผู้หญิงไงคือคนเขาก็วางใจใช่ไหมเพราะเห็นเป็นผู้หญิงนะฮะ
ใช่ ใช่
นี่แหละฮะที่ไหนได้โอ้โหเดี๋ยวนี้นี่ มันไว้ใจกันไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมฮะดูดิฮะหน้าตาก็ธรรมดานะเป็นชาวบ้านธรรมดานะ
แล้วก็มาแบบ ไม่ต้องพรางตัวอะไรเดินเข้าร้านเข้าไปเลย
คนเขาก็ไม่ได้สงสัยอะไร เอาละเราพักกันอีกครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ